สมาคมกีฬามิกซ์มาเชียลอาร์ตแห่งประเทศไทยร่วมกับสจลเตรียมจัดตั้งสถาบันมวยไทยและวิทยาการกีฬาการต่อสู้แห่งชาติ รวมไปถึงการจัดทำหลักสูตรทางวิชาการด้วยค่ะ สมาคมกีฬามิกซ์มาเชียลอาร์ตแห่งประเทศไทยร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะ จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการร่วมกันค่ะ ได้รับเกียรติจากคุณสิริเชษฐ์ ภูลทิพายานนท์นายกสมาคมกีฬามิกซ์มาเชียลอาร์ตแห่งประเทศไทย และรองศาสตราจารย์ดรคมสันมาลีศรีอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เป็นตัวแทนลงนามความร่วมมือครั้งสำคัญนะคะท่ามกลางผู้บริหารของทั้งสององค์กรร่วมเป็นสักขีพยานค่ะ สำหรับกรอบความร่วมมือทั้งสองฝ่ายจะร่วมกันจัดตั้งสถาบันมวยไทยและวิทยาการกีฬาการต่อสู้แห่งชาติ เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนผนึกกำลังกันในการดำเนินการศึกษาการวิจัยพัฒนายกระดับมาตรฐานกีฬาการต่อสู้ของไทยสู่เวทีสากล บูรณาการแบบองค์ความรู้นะคะ ทั้งเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ากับศาสตร์และศิลปะมวยไทยดั้งเดิม ภายใต้หลักการ One World One มวยไทยตามมาตรฐาน One Standard มวยไทยค่ะ แล้วก็แนวทางของคณะกรรมการโอลิมปิกสากลนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นค่ะทั้งสององค์กร ยังจะร่วมกันพัฒนาจัดทำหลักสูตรทางวิชาการ รวมไปถึงระบบการรับรองมาตรฐานที่สอดคล้องกับความเป็น One Standard มวยไทยก็คือเป็นมวยไทยหนึ่งเดียวกันนะคะ เพื่อเป็นบรรทัดฐานเดียวกัน ยกระดับคุณภาพของนักกีฬาผู้ฝึกสอนผู้ตัดสิน และผู้บริหารจัดการกีฬาต่อสู้ให้ได้มาตรฐานสากลค่ะ
ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ แต่จริงๆแล้วเราทำงานกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ในเรื่องของการพัฒนานะครับ ทั้งในเรื่องของอาหารเสริมสำหรับนักกีฬานะครับ ทำเรื่องของ ฟิล์มนะครับในการลดการอักเสบสำหรับนักกีฬาเนี่ย การลงนามความร่วมมือครั้งนี้เนี่ยก็คือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญที่จะ พัฒนาในส่วนของกีฬาต่อสู้เนี่ยนะครับ ให้เป็น ที่ นิยมมากขึ้นนะครับ โดยอาศัยพื้นฐานของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ
เพราะฉะนั้นในการร่วมมือกันในครั้งนี้เนี่ยมันก็จะมีองค์ความรู้นะครับทางด้านวิชาการจากทางคณะวิทยาศาสตร์นะครับช่วยกันในเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพนะฮะของของอาหารที่จะให้กับทาง นักกีฬานะครับบริโภคแล้วมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสามารถที่จะทำให้มิติในการแข่งขันในการกีฬาเนี่ยมันเดินได้อย่างดีนะครับแล้วก็จากนี้ต่อไปนะฮะองค์ความรู้ต่างๆของทางสถาบันถ้าเรามีโจทย์ที่ชัดเจนนะฮะจากฝ่ายที่ต้องการนะฮะในการทำงานวิจัยร่วมกันเราก็จะสามารถที่จะเอาทีมนักวิจัยไปช่วย support นะฮะในส่วนของทางสมาคมได้มากยิ่งขึ้นนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะฮะสำหรับความร่วมไม้ร่วมมือในครั้งนี้นะครับขอบพระคุณครับ
สำหรับสมาคมกีฬา Mixed Martial Arts แห่งประเทศไทยนะคะ เดินหน้าพัฒนาวงการทุกมิติเลยค่ะ ทั้งร่วมมือกับองค์กรต่างๆ ยกระดับกีฬาให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังมีภารกิจในการส่งทัพนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันนะคะ อย่างก่อนหน้านี้ก็ไปแข่งขันกันที่บาห์เรนเอเชียนยูสนะคะ แล้วก็คราวนี้แหละซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ที่ไทยเราจะเป็นเจ้าภาพเดือนธันวาคมนี้ และต่อเนื่องเลยเอเชียนเกมที่ประเทศญี่ปุ่นในปีหน้าด้วยค่ะ